ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ มาดูเจ้ารถคันนี้นะครับเป็น ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ ถ้าดูภายนอกแล้วมันจะเป็น ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ อ่าตัวธรรมดานะครับเป็น สองห้าศูนย์ แอล นะครับแต่ตัวนี้จริงๆแล้วเป็น อ่า ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ Rally นะครับเป็นรถผมเองนะครับ ตัวนี้ขึ้นปีที่สามกว่าๆแล้วครับเข้า เข้าปีที่สี่แล้วครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูว่า คันนี้ทำอะไรไปมั่งนะครับก็แต่งตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตอนแรกผมเล่าย้อนไปก่อนว่ามันเป็นแรลลี่เนาะ ซี อาร์ เอฟ Rally ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับว่าว่าเป็นเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะมาขี่ Enduro อะไรกับเขาหรอก ก็จะขี่ไปขี่เที่ยวเนาะ ขี่ไปเชียงใหม่ขี่ไปโน่นนั่นนี่ คราวนี้ มีวันหนึ่งก็เอาเข้าป่าแบบจริงๆจังๆแล้วคราวนี้มัน ซี อาร์ เอฟ Rally เนี่ยมันด้วยด้วยหน้ากากมันนะนะ มันมีความสูงที่ชิวประมาณเนี้ย แล้วก็ความน้ำหนักของหน้ากากมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าโลถึงเจ็ดโลเลยนะชุดหน้ามันนะครับชุดไฟหน้า ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเขาเราเข้าป่าเนี่ย คือเอาคันนี้เข้าป่าตลอดแล้วเพราะเพราะตอนหลังเนี่ยผมจะมี ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้เอาคันนี้ไปขี่เที่ยวไกล เอาคันนี้เข้าป่า ก็เลย ช่วงปีแรกนะครับก็เป็นแรลลี่อยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วก็หลังจากขึ้นปีที่สองก็เอาไปแปลงนะครับเป็น เอาเปลือกของ ซี อาร์ เอฟ แอล ครับ มาใส่นะครับ แล้วเพื่อนจะสงสัยว่าล้อเนี่ย ล้อทำไมผมเป็นสีเงิน จานดิสเหมือนกันนะครับ จานดิสก็ ถอดของแรลลี่ออกหมดเลยนะครับ กลายเป็น เป็นตัว L หมดเลยครับ แม้แต่ขอบล้อนะครับ ที่ แรลลี่มันเป็นสีดำเนี่ย ผมก็ทำเป็น ไปเอาล้อตัว L มาใส่เป็นสีสีเงินนะครับ นี่มีดุ้งนะ <laughs> ใบจานก็เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ใบจานแรลลี่เนี่ยใบละ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเบิกศูนย์นะ แต่นี่เบิกเบิกมาใบละเก้าร้อย ซึ่งเวลาเราเราเข้าป่าเนี่ยเราอาจจะล้มแล้วก็ไปทับก้อนหินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ผมก็เลยถอด เพราะว่า อะไหล่แรลลี่มันแพงนะครับ พวกพวกกาดพวกนี้ครับ ช่วงชิ้นพลาสติกนะมันจะแพงกว่าตัว L เยอะมากเลยนะครับ นี่นี่พวกนี้หลักร้อยเองนะครับ แต่แต่ผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดในการแต่งว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงว่า เปลี่ยนอะไรมั่งนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ อ่า ซี อาร์ เอฟ Rally นะครับ ให้มันกลายเป็นตัว L แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันอย่างแรกเลยเนาะ จริงๆอะชุดหน้านะครับ อย่างก็ ชุดหน้าเนี่ยจริงๆก็ต้องเป็นไฟไฟของตัว L นะของผม ผมเลือกที่จะใช้แป้นเบอร์ เพราะว่าแป้นเบอร์มันมันมันอันไม่กี่ร้อยอะครับ ผมซื้อใน Lazada มาน่าจะประมาณ ชุดเนี้ยน่าจะประมาณพันกว่าบาท อืมผมก็เลยเลยใช้งี้แล้วก็มาติดไฟเป็น เป็นสปอตไลท์ แบบนี้เอาละครับ นี่ก็แค่สองร้อยเองนะหูนี่ สองปีสามปีแล้วนะ เนี่ยตั้งแต่ทำเลยเนี่ยยังไม่เคยขาดเลย ไฟดวงเนี้ยครับ แล้วก็ชัด ชัดเจนนะครับ อยู่ในป่าในกลางคืนเวลาออกจากป่า อย่างที่สองนะครับที่จะเป็น ตัว L มาก็จะเป็นถังน้ำมัน เพราะว่าถ้าใช้ถังเดิมมันจะเกาะพวกน็อตพวกนี้ไม่ได้นะครับ จะเกาะชิ้นกาดพวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เบิกถังน้ำมันตัว L มา ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือประมาณ หนึ่งพัน หนึ่ง พันเจ็ดร้อย นะ เอาที่ผมจำได้นะ ถ้าผมจำไม่ได้ผมก็จะข้ามนะครับ ถังน้ำมันแล้วก็ฝาถังเนี่ยซื้อแยกมาใช้เป็นแบบแบบนี้แหละครับ ใน Lazada ในใน Shopee มีครับ แล้วก็ผมก็จะตัด ตัดยางในรถเนี่ยกันน้ำมันมัน เวลาเราคว่ำมานะ กันมันกระชอกออกมานะครับ จริงๆแล้วมันมีปั๊มอยู่ข้างล่างนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้สายนี่หรอกครับ แต่ก็ติดไว้เท่ๆ สายระบายอากาศ สำหรับพวกคาบูครับรถคาบูมันจะต้องใช้ตรงนี้ไว้ดูดน้ำมัน ให้อากาศมันดึงเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นปั๊มติ๊กละมัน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 ไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เบิร์ดฮอนด้าหมดเลยครับ นี่ชิ้นหลักร้อยนะครับ เนี่ย ชิ้นนะครับ แล้วมีบางคนท้ายยังเป็นของแรลลี่นะครับ นี่ชิ้นนี้เบิร์ดฮอนด้าชิ้นนี้นะครับ แล้วมีกระเป๋าข้าง เดี๋ยวทีละด้านเดี๋ยวผมกลับทีละด้าน อ่า มีขอบล้อใช่ไหมที่บอกไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็ใบดีสนะครับ ใบดีเบตก็เอาของตัว L มา ชุดนี้ถอดออกหมดเลยนะครับ กลายเป็น L หมดเลยนะครับ ดูความเย็น คือเป็นรถที่ทนมากนะ Honda ครับ เครื่องแรงครับ อันนี้แค่สองร้อยห้าสิบนะ ปัจจุบันมันไปถึงสามร้อยซีซีแล้วนะ มันมันยังแบบว่าใช้ได้นะครับ ขึ้นเนินชันๆนะครับ ท่อผมใช้ Two Barter ครับ เปลี่ยนตั้งแต่แรกละ ท่อใบนี้แท้ด้วย เดี๋ยวค่อยทีละอย่างนี่ข้างหลังก็ใส่ล้อ L จริงๆอะล้อแรลลี่มันสีดำไง นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งนะครับ นี่ครับไล่มาเลย นี่อีกฝั่งก็จะเป็น กล่องอันนี้ก็เบิกตัว L มานะครับ ใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะครับสำหรับของตัว L กับแรลลี่นะครับ ก็อาจจะมีแค่แปลงรูน็อตถ้าผมจำได้รูน็อตตัวนี้ตัวเดียว เดี๋ยวนะ เนี่ยแถวๆนี้แหละ นี่นี่รูน็อตตัวนี้มั้งที่ยึดกับปีกหม้อน้ำเนี่ยทำอะแดปเตอร์แล้วตับเกลียวเบอร์สิบมา นอกนั้นใส่กันได้หมดเลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นถังน้ำมันของ L นะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนถังน้ำมันนะครับ อย่างอื่นก็จะใช้ได้ด้วยกันหมดเลย ชิ้นไม่กี่บาท นี่โช้คหลังผมใช้ Öhlins Öhlins ตรงรุ่นนะครับ เป็น ก็ยังเป็นของแรลลี่นะครับ ซึ่งรถแรลลี่นะครับ มันจะมีความสูงกว่าตัว L ปกติค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจำสเปคที่แน่นอนไม่ได้ แล้วก็มุม tail ของของคอนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัว L เลยครับ องศาของของโช้คหน้านะครับ ก็เลยต้องใช้ของโช้คแรลลี่นะครับ ก็อยากได้ความสูงมันอยู่นะครับ ซึ่งตัว L ตอนนี้มันก็จะเตี้ยเนาะตัวปัจจุบันอะตอนนี้ก็ความสูงมันจะสูงกว่ารถตัว L ธรรมดานะครับ สูงกว่า สองร้อยห้าสิบ L ธรรมดานะครับ นี่ อันนี้โช้คพี่เก่ง เก่งช่วงล่างเชียงใหม่นะครับ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ Suspension โมมาให้นะครับ ก็มีตัวปล่อยลมด้วยนะ นี่ มันไม่รั่วนะเนี่ย มันเป็นปล่อยลม มันจะมีเสียงฟี่ฟี่แล้วก็มีอะไร หลักๆก็ทำเป็นตัวจากแรลลี่ทำเป็นตัว L ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ รถผมค่อนข้างเยินนะครับ ใช้งานจริงครับ ถลอกปอกเปิงหมดแล้ว แต่เครื่องอะไรนี้ก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ เออ สติกเกอร์ ตอนตอนซื้อเปลือกมามันจะไม่ไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับในนี่สติกเกอร์ก็เบิกเบิกศูนย์ ไม่แพงครับ ชิ้นละไม่กี่บาท ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่แต่ง แล้วนอกนั้นก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ที่ที่เพิ่มเองก็อย่างก็บอกนะครับ อันนี้ก็ไปหุ้มมาใหม่เป็นหนามเลยนะ อันนี้เวลาขึ้นชันๆเนี่ยตัวเราจะไม่ไหลก้นเราจะไม่ไหลมามาท้ายบังโคลนนะครับ ผมมีปัญหาเวลาขึ้นชันๆแล้วตัวมันไหล ไหลไปอยู่ท้ายรถ ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้เจ็ดร้อยบาท Shopee Lazada เหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรมีแฮนด์แฮนด์เลทอนเลนทอนแท้นะครับเนี่ยอันเนี้ย หูทนมากเลย คือแบบ คว่ำแล้วคว่ำอีกนะ ไม่เป็นไรเลยแข็งยิงนะครับ แล้วอากาศแฮนด์ตัวนี้ก็ทนยิงครับเซต้าเนี่ยโหแบบ ทนมากๆเลยอยู่ด้วยกันมันนี่แบบ มันสองพันกว่าบาทนะแต่มันโหมันคุ้มมากเลย แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับสติกเกอร์ไปงานต่างๆนะครับ <laughs> สติกเกอร์ที่เขาแจกๆตามงานนะครับ นี่ หลักก็โอเคนะครับตัวนี้ ตอนนี้มันเป็น ซี อาร์ เอฟ สามร้อยละสองร้อยห้าสิบไม่มีขายละ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอารถที่ เป็นรถผมใช้เองนะครับเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ใช้งานจริง เราทำอะไรไปมั่งนะครับกับ ซี อาร์ เอฟ Rally แปลงเป็น ซี อาร์ เอฟ แอล นะครับ ก็เพื่อจะเป็น แนวทางของเพื่อนๆนะครับหลายๆคน ที่อยากจะทำนะครับขอบคุณมากครับ